สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตาเด็กสมบูรณ์ ลดแรงมากแค่ 29 บาท วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ศกนี้
กลับมาในครัวเช่นเคยท่านผู้ชมครับแล้วก็เมื่อกี้นี้ผ่านมาแล้วหนึ่งเมนูเป็นแกงจืดครับแล้วก็ตอนนี้เราจะมาเป็นปลาช่อนทอดกรอบผัดกะเพรากับพริกแดงครับผมเปิดน้ำมันรอไว้แล้วดังนั้นผมก็จะ เตรียม ปลาของเราครับ ผมใช้ทั้งหนังเลยนี่เวลาไปตลาดเนี่ยเขาก็จะแล่แบบนี้มาให้เสร็จเรียบร้อยเราก็นี่เลยครับ หั่นให้หนาสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อที่จะให้ปลาเราเนี่ยไม่แห้งมากนะครับเวลาทอดกรอบแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ เกลือเพื่อทำให้ปลาเค็มนิดหนึ่งครับแล้วก็แตะแป้งแล้วก็ทอด เวลาไปตลาดเวลาสั่งเขาทำปลาก็บอกให้เขาแล่เอากระดูกออกให้หมดเลยครับแล้วก็เก็บกระดูกเก็บหัวไว้อยากจะทำต้มยำอะไรก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่า พอเราทอดแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็กินง่ายเพราะว่ามีแต่เนื้อครับไม่ต้องกลัวกระดูกเข้ามาติดปากติดคอกัน เรียบร้อยฉะนั้นผมโรยเกลือนิดหน่อยครับเพื่อทำให้ปลาเรามีรสชาติมากขึ้น เขาปลาถ้าแห้งๆแบบนี้ดีเลยนะครับเพราะว่าเวลาลงทอดแล้วน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นเสร็จแล้วแป้งครับ เดี๋ยวดูน้ำมันเราว่าร้อนพอแล้วยัง ระหว่างที่เรารอน้ำมันเราก็แตะแป้งบางๆแบบนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องหนามากนะครับ แล้วข้อสำคัญคือปลาจะต้องไม่เปียกน้ำนะเช็ดให้แห้งแบบนี้รู้สึกเราทำแล้วมันไม่คาว แต่ถ้าน้ำเยอะแยะไปหมดเนี่ย เสร็จเลยปลาเดี๋ยวจะคาวครับ ถ้าไม่ชอบแป้งนะครับก็ไม่ต้องใส่แตะ แป้งอย่างเงี้ยไม่ต้องไปแตะเขาแล้วก็ทอดได้เลยก็เหมือนกันแต่ว่าจะบางเนื้อปลาก็จะแห้งมากขึ้นครับ เข้าใจว่าน้ำมันเราร้อนแล้วครับพอดีกับการที่เราเอาแป้งมาแตะปลาจบพอดี ลงเลยครับ อีกอย่างนึงเวลาเราแตะแป้งแบบนี้เนี่ยเนื้อปลาจะไม่ติดกันครับเวลาลงทอดแล้วก็จะแยกเป็นชิ้นๆสวยๆชิ้นใครชิ้นมันเลย เวลาใส่น้ำมันเนี่ยก็ผลักปลาไปไกลๆนะครับอย่าใส่แล้วมาหาตัวเราเองเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะเข้ามากระเด็นใส่ตัวเรา นะครับ โอเคเรียบร้อยผมยังไม่แตะต้องอะไรเขามากเพราะว่าอยากจะให้เขาเหลืองแต่อย่าให้ติดก้นกระทะนะครับจากนั้นเสร็จแล้วก็มาดูครับว่าเราจะต้องตำพริกกะเพรา ผมมีพริกเรียกว่าพริกแดงจินดาเนี่ยนะครับแล้วก็พริกขี้หนูสวนครับ แล้วก็มีกระเทียมกระเทียมเนี่ยใช้กลีบเล็กทั้งเปลือกเลย ใส่ลงไป ประมาณสัก20ครับ ผัดกะเพราแบบนี้ต้องแซ่บๆจะได้อร่อยครับ โอเค พริกผมหั่นเป็นเล็กๆนิดนึงครับเพราะว่าเวลาตำมาเดี๋ยวมันจะเป็นชิ้นใหญ่ๆ เอาเฉพาะพริก แดงจินดาเนี่ยครับเดี๋ยวจะใหญ่เกินไป เอาละ แล้วผมก็จะใส่ข่าไปนิดนะครับ เราจะใส่เพื่อที่ไม่ให้ปลาเขาคาวแต่ว่าก่อนใส่ซอยบางๆแล้วก็ซอยเป็นเส้นเล็กๆเพราะเดี๋ยวเราจะได้ตำง่ายครับ เอาละ ผัดกะเพราก็เหมือนกับตำน้ำพริกแบบขี้เกียจขี้เกียจเพราะว่าไม่อยากให้เขาละเอียดครับ อยากให้เขาเนี่ยเป็นชิ้นๆเรียกว่าแล่นใบไว้หน่อยแล้วก็มีกระเทียมที่มีเปลือกนะครับไม่อยากให้เขาละเอียดมาก เรามีกะเพราแดงครับเด่นของกะเพราก็คือเผ็ดร้อนและก็หอมเวลาทานก็จะได้ดับคาวอร่อยกรอบไปเลยครับนี่ มีได้สองแบบแบบ เราใช้ใบเนี่ย แห้งๆแบบนี้แล้วก็ไปทอดในน้ำมันให้กรอบแล้วก็มาโรยหน้าแต่งก็ได้ครับหรือจะใส่ไปทั้งหมดนี้เลยก็ได้แต่โรยหน้าเนี่ยเวลาเราทอดน้ำมันก็จะอมหน่อยก็ถ้าคนชอบกรอบนะครับทอดได้ พอดีของเราแอบดูปลาไปด้วยครับ ว่าปลาเราใช้ได้แล้วยังดอกกะเพราเยอะเต็มเลยดอกกะเพราพวกนี้ไปตำพริกแกงนี่หอมมากเลยทำผัดกะเพราไม่ต้องการใช้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวล้างตรงนี้หน่อย ล้างกะเพราได้เรียบร้อยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพริกครับพริกแดงหั่นฉลับปลากำลังจะได้ พริกกำลังจะเสร็จ เนื้อสวยแล้วก็กรอบทีเดียว ผมขอขยับหน่อย ใส่น้ำมันหน่อยครับ เราก็จะไม่ต้องรอให้เขาร้อนมากเราก็จะใช้ พริกที่เราตำกับกระเทียมและข่าเอาไว้ ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ผัดให้หอมเลยท่านผู้ชมครับ ผัดให้กระเทียมพริกเข้าด้วยกันให้หอม โทษ เสียดายในครกเรามีพริกผมแอบเอาน้ำใส่ในครกซะหน่อยครับ เอาละเริ่มหอมแล้วครับ เราก็จะใส่น้ำปลา ผมใส่สัก ช้อนครึ่งนะครับเดี๋ยวลดไฟหน่อยเดี๋ยวจะไหม้ซะโอ เค อยากจะใส่น้ำที่เรา มีครก โอเค เราก็จะเร่งไฟหน่อยครับให้น้ำตาลน้ำปลาเราละลายเสร็จแล้วผมมีซอสหอยนางรมหน่อยครับ ขอชิมหน่อย แตะหวานนิดหน่อย พริกกับกะเพราเรา เสร็จแล้วปลาครับ เดี๋ยวผมจะผัดให้เขาน้ำงวดลงไปหน่อยใช้ไฟแรงหน่อยครับ เพื่อจะให้ซอสทั้งหมดเคลือบอยู่กับชิ้นปลา เอาละ คลุกคลิกแล้วครับใบ สุกใบกะเพราเราสุกเรียบร้อยปลาเราเขาเรียบร้อยกับซอส นี่แหละครับท่านผู้ชมครับปลาช่อนผัดกะเพราและพริกแดงของผมครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ ผมอยากจะมีพริกแดงเข้าไปด้วยนี่นะครับแล้วก็มีกะเพรา รสชาติของปลาที่เวลาเราทอดเนี่ยในกระทะมันจะข้างนอกกรอบข้างในฟูๆนี่ก็คือเป็นเนื้อสัมผัสของปลาช่อนอยู่แล้วครับว่าข้างในเนื้อจะฟูขาวแต่ข้างนอกเนี่ยเราทำให้กรอบหน่อยเพื่อที่จะทำให้เขามี2ความรู้สึกคือกรอบแล้วก็นุ่มส่วนความหอมเนี่ยกะเพราหอมมากข่าที่เราไปดับคาวในพริกที่เราทำกะเพราครับกับกระเทียมแล้วก็พริกทำให้มันหอมมากๆท่านผู้ชมครับถ้าสมมติไม่ชอบปลาช่อนเป็นปลาอื่นก็ได้นะครับเป็นปลาหมึกก็ได้เป็นปลาเนื้อปลาที่ไม่เละง่ายนะครับเพราะเราต้องทอดให้เขากรอบก็ใช้ได้เหมือนกันครับถ้าท่านผู้ชมชอบใบกะเพราที่ทอดกรอบกับน้ำมันหลังจากที่เราทอดปลาแล้วเด็ดใบกะเพราลงทอดให้กรอบแล้วก็โรยข้างบนตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับถ้าบอกว่าใส่พริกเนี่ยเราเอาพริกออกไปบ้างนะครับเอาแต่พริกที่ไม่ใช่เผ็ดจัดจ้านเอาแต่ความหอมของพริกก็จะทำให้อันนี้เป็นเมนูสุขภาพจริงๆเลยเอาละครับท่านผู้ชมครับ2เมนูผ่านไปเรียบร้อยสำหรับวันนี้แล้วก็ยอดเชฟไทยจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับในวันเสาร์ 9:20 แบบนี้ทางช่อง 5 ครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ